ไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 ผ่านไป 6 สัปดาห์ มี 3 ทีมที่ยังไม่แพ้ใครคือ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ชนะโปลิศเทโร FC ส่วนทรูแบงคอกยูไนเต็ดกับราชบุรี FC ที่ไม่มีใครแพ้เพราะเกมต้องเลื่อน เนื่องจากฝนถล่มประเทศรังสิตอย่างหนัก ส่วน 26 ประตูที่ทุกคู่ยิงกันได้เป็นของนักเตะต่างชาติถึง 20 ประตู โค้ชโอเก้าอี้ร้อน หลังกิเลนผยองแพ้เละ จากเกมที่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดแพ้คาบ้านยับเยินต่อชลบุรี FC ในศึกไทยแลนด์เอลกาซิโก้ 1-5 ส่งผลให้หัวหน้าผู้ฝึกสอนมาริโอยูรอฟสกี้โดนบอร์ดบริหารขีดเส้นตายให้เวลา 3 นัด หลังจากนี้ต้องทำให้ทีมมีผลงานดี หากไม่เป็นไปตามเป้าจะมีการเปลี่ยนแปลงทันที และหวั่นใจอันดับทีมที่ลดลงเรื่อยๆ จนใกล้พื้นที่สีแดงแล้ว ส่วนฉลามชลที่ไม่ชนะกิเลนผยองมา 5 เกมหลังสุด เสมอ 3 แพ้ 2 ทะยานขึ้นจ่าฝูงทันที ธนบูรณ์โดนใบแดง 2 นัดติดต่อกัน มิดฟิลด์การท่าเรือโดนใบแดง 2 ใบในรอบ 5 วัน หลังต้นสังกัดแพ้ BG ปทุมยูไนเต็ด 2-4 ในนัดตกค้างฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 เมื่อ 14 กันยายนที่ผ่านมา โดยธนบูรณ์โดนใบแดงไล่ออกในนาทีที่ 36 จากการที่ผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วพบว่าเขาใช้ท่อนแขนฟาดหน้านักเตะเดอะแรบบิทแต่ไม่ใช่การเล่นนอกเกม ทางคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จึงแบนแค่1นัดเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้มเพิ่งโดนใบแดงในเกมที่พบขอนแก่นยูไนเต็ดเมื่อวันที่ 10 กันยายน และเป็นใบแดงที่ 3 ตลอดชีวิตการค้าแข้งของเขา เจฟเฟนซัวเรส ผู้ปลดล็อกให้ราชันโคขาว ด้านลำพูนวอริเออร์ บุกเสมอนครราชสีมามาสด้า FC 2-2 ปลดล็อกหลังยิงไม่ได้มา 5 เกม ตั้งแต่ขึ้นไทยลีก 1 ฤดูกาลนี้ โดยเจฟเฟนซัวเรส แนวรุกชาวสเปนวัย 34 ปี 1 เดือน 28 วัน เป็นผู้ทำประตูประวัติศาสตร์บนลีกสูงสุดของไทย ให้ราชันโคขาวได้สำเร็จ และหากย้อนกลับไป 12 ปี หรือ 4,549 วัน เขาเคยทำประตูแรกในลาลิกาสเปน ให้กับต้นสังกัดเก่าอย่างอาซูกานาบาร์เซโลนาได้ ในศึกลาลิกาสเปน ด้วยวัย 21 ปี 8 เดือน 15 วัน และอีกประตูได้จากกีเก้ลีนาเลสรุ่นน้องร่วมชาติ ส่วนสวาทแคทมีสถิติไม่ดีกับการเจอทีมน้องใหม่ เนื่องจาก 9 เกมหลังสุด เสมอ 5 และแพ้ถึง 4 นัด 3 แต้มแรกของค้างคาวไฟ ในเกมที่สุโขทัย FC บุกชนะลำปาง FC 1-0 จากประตูของออสมันโซ ทำให้พวกเขาเก็บ 3 คะแนนในไทยลีก 1 ฤดูกาล 2022-2023 ได้เป็นผลสำเร็จ ส่วนดาวซันโวและตารางคะแนนสัปดาห์นี้ ดานิโล อาเวส ที่ทำได้ 1 ประตูในเกมที่ชลบุรีบุกชนะเมืองทอง 5-1 รวมเป็น 6 ประตู ขึ้นนำดาวซันโวเดี่ยว ส่วนอันดับ 2 เป็นสุภชัยใจเด็ด ยิงได้ 5 ประตู อันดับ 3 ที่ยิงไป 4 ประตูมีถึง 3 คนคือซามูเอล รอซา แฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส และวิกเตอร์ คาโดโซ ส่วนทีมอันดับ 1 บนตารางคะแนนเป็นชลบุรี FC มี 15 แต้มจาก 6 นัด อันดับ 2 ทูแบงคอกยูไนเต็ด 3 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และ 4 ราชบุรี FC โดยทั้ง 3 ทีมมี 14 คะแนนเท่ากัน ด้านท้ายตารางมีโปลิศเทโรกับหนองบัวพิชยะ อยู่อันดับ 15-16 ตามลำดับ หลังมีเพียงแค่คะแนนเดียว และวันนี้ไทยลีกรีแคปขอลาไปก่อน สวัสดีครับ